รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณชา ทวีแสงสกุลไทย ประธานมูลนิธิ ซียูเอ็นเทอร์ไพรส์ และรองอธิการบดี ด้านการวางและกำหนดยุทธศาสตร์ นวัตกรรม และพันธกิจสากล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า หลังจากที่มูลนิธิ ซียูเอ็นเทอร์ไพรส์ โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มจำกัด เชิญชวนคนไทยร่วมบริจาค ในโครงการวัคซีนเพื่อคนไทย เพื่อเป็นทุนสนับสนุน นักวิจัยไทยในการค้นคว้าวิจัย พัฒนา และผลิตวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า โดยมูลนิธิได้มอบเงินบริจาคจากโครงการครั้งที่หนึ่ง ให้แก่บริษัทใบยาไฟโตฟาร์ม จำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท เพื่อปรับปรุงสถานที่ และเตรียมการทดลองในมนุษย์ต่อไป พร้อมยืนยันว่า วัคซีนที่บริษัทใบยาไฟโตฟาร์มผลิตได้มาตรฐานเทียบเท่าระดับสากล
หลังจากที่เราได้รับเงินบริจาคมาระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ทางบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มมีความจำเป็นที่ต้องใช้เม็ดเงินเพื่อนำไปสร้างโรงงานเนี่ยในเฟสที่หนึ่งนะคะซึ่งมูลค่าที่ต้องใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้าน ก็ทำเรื่องเข้ามาขอที่ทางมูลนิธิ ซี ยู Enterprise วันนี้เราก็เพิ่ง ได้มอบเงินนะคะเม็ดเงินก้อนแรกให้กับทางบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มนะคะจำนวน ยี่สิบห้า ล้านเพื่อสำหรับใช้ในการปรับปรุงโรงงานนะคะในการผลิตวัคซีนที่เข้าไปใช้ในการทดสอบในมนุษย์ ซึ่งก็คาดว่าจะน่าจะเรียบร้อยภายในเดือนกุมภาพันธ์
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดอกเตอร์สุธีราเตชะคุณวุฒิ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มจำกัด กล่าวถึงความคืบหน้าวัคซีนโควิด สิบเก้า ว่า ขณะนี้ได้เริ่มกระบวนการปรับปรุงสถานที่ เพื่อเตรียมการผลิตที่จะทดลองในมนุษย์ และทดลองในสัตว์เพิ่มเติม โดยการผลิตในครั้งนี้ได้รับความช่วยเหลือจากศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรม ผู้อำนวยการบริหารโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ศูนย์วิจัยวัคซีน คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาเป็นผู้วิจัยหลักอีกด้วย พร้อมคาดว่าประเทศไทยจะมีวัคซีนที่ผลิตภายในประเทศได้ภายในสิ้นปี หรือต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เมื่อเวลาที่เราทำการทดสอบในระยะที่หนึ่งระยะที่สองเนี่ยเราก็ต้องมีการระมัดระวังในลักษณะเดียวกัน ก็จริงๆ คือผลข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ค่ะ เราต้องมีการเอามารวบรวมอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ดูว่าการทดสอบวัคซีนแต่ละแบบที่ใช้คนละแพลตฟอร์มเนี่ยมีผลข้างเคียงอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอามาระมัดระวังในการทดสอบของเรานะคะ แล้วก็เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่ มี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 เป็นประเด็นเนี่ยค่ะ เราก็ต้องเอามาดูเพื่อจะได้มั่นใจว่าวัคซีนที่เรามาใช้มีคุณภาพ แล้วก็มีความปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดอกเตอร์สุธีรากล่าวด้วยว่า การจะใช้วัคซีนชนิดใดจะต้องนำหลักทางวิทยาศาสตร์มาประกอบด้วย โดยวัคซีนที่ทั่วโลกเร่งผลิตนั้นมีความเร่งรีบ ดังนั้นเมื่อมีการฉีดวัคซีนในมนุษย์แล้ว จะต้องติดตามผลข้างเคียงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความมั่นใจในกระบวนการ ธีรพลวัดเวียงคำถ่ายภาพ ดลยาเกียรตินอก รายงาน